สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่วัดตโนดเตี้ยนะครับ จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ก็เป็นวัดที่มีประวัติศาสตร์นะครับ ตั้งแต่สมัยอยุธยาแล้วนะครับ ทีนี้ก่อนเดินทางไปเที่ยววัดต่างๆนะครับ ผมก็เตรียมเสบียงมาด้วยครับ ก็คือ เวลาหิวจะได้ไม่ต้อง เดินหาซื้ออะไรกินลำบากนะ ก็ ลองท้องไงคือซื้อตัวนี้มานะครับ เป็นอ่านว่า ฟิลลิ่งเค้ก นะครับของ ฟาร์มเฮ้าส์ พอดีผมเห็นในพันทิปอะ พันทิป .com ครับเป็นบอร์ดที่ ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยณตอนนี้นะเป็นบอร์ดที่แสดงความคิดเห็นนะครับ ก็เขียนบรรยายซะ จนแบบ เหอ น่าซื้อมาลองชิมอ่ะเขาบอกว่าปฏิวัติวงการเค้กสอดไส้เลยนะครับ ผมก็เลยลองซื้อมาชิมดูนะราคา12 บาทนะ เป็น ฟิลลิ่งเค้กเค้กไส้สังขยาใบเตยเขาบอกว่าไส้เยอะมากนะปกติเวลาเรากินเค้กสอดไส้เนี่ยจะมีไส้น้อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็เลย ไม่อยากเชื่อตามที่อ่านนะเลยซื้อมาชิมเองเลยนะเดี๋ยวผมจะฉีกชิมดูนะครับ ว่าเป็นอย่างที่เขาว่าหรือเปล่านะครับผมไม่ทำงานที่ฟาร์มเฮ้าส์นะเดี๋ยวจะหาว่ามาอวย สินค้าของฟาร์มเฮ้าส์ พอดีผมก็เป็นลูกค้าที่ซื้อ ขนมทุกเจ้าอะนะครับแต่นี้เห็นเขารีวิวแล้วเนี่ยโอ้ น่าลองชิมดูนะเดี๋ยวผมลองชิมดูก่อนนะครับ ครับก็ฉีกถุงออกมาแล้วนะครับก็เป็น ลักษณะของเค้กสอดไส้อย่างนี้นะ มี เขาเรียกว่าอะไรดีเนี่ย เป็นพลาสติกนะครับรองไว้ป้องกัน การเสียรูปต่างๆของขนมนะเดี๋ยวผมจะลอง นะครับลองชิมดูนะครับลอง บีบเนื้อออกดูนะครับว่าข้างในเนี้ยไส้จะเป็นยังไงบ้างครับนี่ครับพอแบบ ดูด้านในครับแบบเล็กน้อยนะ ไส้ทะลักจริงๆครับไส้เยอะจริงๆนะนี่ครับ ก็ ปฏิวัติวงการเค้กสอดไส้ จริงๆด้วยนะ แบบเยอะจริงๆเลยนะครับเดี๋ยวผมจะลองชิมนะผมบีออกมาแล้วอร่อยครับอร่อยนะ
ก็ชิมแล้วครับ
แบบ ไส้หอมมันหวานนะครับโอเคใช้ได้ครับ ก็ปฏิวัติวงการเค้กสอดไส้ของฟาร์มเฮ้าส์จริงๆนะ โอเคครับสวัสดีครับ